นี่จะพาคุณผู้ชมไปเบิงบั้งไฟพญานาคกันแน่นะคะ เป็นความเชื่อความศรัทธา เพิ่นบอกว่านะคะ เวลาที่เป็นวันออกพรรษาเนี่ยนะคะเชื่อว่าจะมีลูกไฟอมส้มพวยพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำโขงค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือเรื่องของบั้งไฟพญานาคนะคะ ซึ่งกะจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ เพิ่นบอกว่าปีนี้ได้เห็นบั้งไฟพญานาคอยู่สองลูกนำกันค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะคะ ถือว่าหลายแห่งค่ะปีนี้บ่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ เดินทางเข้าสู่จังหวัดบึงกาฬเพื่อที่จะชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะคะ เมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยที่บริเวณวัดอาฮงศิลาวาสตำบลไข่ศรีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬซึ่งกะถือว่าหม่องนี้เป็นสะดือแม่น้ำโขงหรือว่าจุดที่เลิกที่สุดของแม่น้ำโขง จุดนี้เองค่ะ รายงานว่ามีบั้งไฟพญานาคปรากฏให้เห็นถึงสองลูกนำกัน โดยผู้สื่อข่าวเพิ่นบอกว่าส่วนบริเวณที่ลานพญานาคตำบลปากคาดกะยาวไปจนฮอดบ้านนากังตำบลนากัง ในพื้นที่ของอำเภอปากคาดระยะทางตามริมแม่น้ำโขงกะราวๆสิบกิโลเมตร ส่วนบริเวณแม่น้ำโขงบ้านท่าสีไข่ตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลง ซึ่งทั้งสองจุดนี้ก็มีรายงานว่าบั้งไฟขึ้นนะคะก็บ่ได้มีรายงานเข้ามานะคะ อาจจะบ่มีนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้รายงานเข้ามาว่าขึ้นจากลูก แต่ก็มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางมารอชมบั้งไฟอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีพ่อค้าแม่ค้าได้นำสินค้ามาวางจำหน่ายก็ส่งผลให้เรื่องของเศรษฐกิจในชุมชน กลับมาคึกคักอีกเทื่อนึงสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้หลายเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬบริเวณแม่น้ำโขงเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก มานั่งถามารอชมบั้งไฟพญานาค และก็ปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงนะคะ เขาบอกว่าดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีหรือว่าซุปเปอร์มูนนั่นเองนะคะ เพิ่นก็มานั่งถาเบิงแบบนี้แหละค่ะก็ส่งผลให้เมื่อคืนของวันออกพรรษา ดวงจันทร์เต็มดวงก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ กว่าปกติก็เริ่มสังเกตเห็นตั้งแต่ช่วงหัวค่ำทางด้านทิศตะวันออกนะคะก็สร้างความประทับอกประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว แต่จังไดก็ตามค่ะ เรื่องของบั้งไฟพญานาคก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่บ่ได้สร้างขึ้นเอง บางปีก็มีให้เห็นบ่หลาย หรือว่าบ่มีเลยก็มีนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเพิ่นกะนะคะบ่ได้เห็นบั้งไฟพญานาคก็มีคือกัน เพิ่นบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแต่อย่างน้อยก็ได้มาเบิ่งและก็ได้มาเห็นโดยตาของตัวเองนั่นเองค่ะเว้าเรื่องของพญานาคนี่เว้าอีหลีเคยเห็นเด้อค่ะ
ครับ
เคยไปเบิ่งแล้วมันก็พุ่งขึ้นมาอีหลีค่ะ ลูกไฟอมส้มพวยพุ่งขึ้นมาจริงๆนะคะ เสียงพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวก็จะเฮ่ขึ้นนะคะก็เบิ่งกันไปนะคะก็ถือว่าเป็นความเชื่อเนาะนะคะผู้ใดอยากเห็นอยากเบิ่งก็ไปด้วยตัวเอง
ครับ ครับ ไปอยากไปเบิ่งก็มีทั้งหนองคายทั้งบึงกาฬนะครับช่วงหนึ่งเพิ่นก็พาบอกว่าทั้งริมโขงนี่ก็สิเห็นดูอยู่
ค่ะ ค่ะ ทางอุบลก็มีเดะ
ทางอุบลก็มีบ้านตามุ้ยแถวผาแต้มนี่แหละครับเพิ่นไปเบิ่งอยู่
อา ค่ะ
ก็เห็นอยู่ปีนั้นก็ประมาณ สองสาม หน่วย
หรือว่าหลาย ๆ ปีต่อไปจะน้อยลงหรือจั่งใดก็บ่รู้คือกันเนาะ
ก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ความเชื่อเนาะก็บ่ว่ากันนั่นเองแต่ว่าที่สำคัญก็คือเฮาบอกว่าการปรากฏการณ์แบบนี้แล้วก็สร้างเรื่องของรายได้สร้างเศรษฐกิจนะครับในพื้นที่บางคนบอกว่าบ่ได้ไปไสกับครอบครัวกับพ่อแม่พี่น้องกับปู่ย่าตายายบ่ค่อยได้ออกไปแต่ยามบุญแบบนี้ยามโอกาสแบบนี้เพิ่นออกมานำกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ซอยกันมาพากันมามากินข้าวแลงจังซี่ริมโขงจังซี่นะครับซื้ออาหารการกินมาปูสาดปูเสื่อกินข้าวแลงกันแบบนี้เด็กน้อยเด็กเล็กก็เอามาตากอากาศก็เป็นบรรยากาศหนึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่กันนำครับ
อา